สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่อง MR179 นะครับ โอเคครับแล้ววันนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันกับ ลงดัน Elite นะครับผม โหมด Elite ที่ลงวันนี้ นะครับ ก็คือน้ำแข็ง Elite นะครับ ก่อนอื่นเนี่ย ดันนี้นะเรามาหาอะไรกันของ Fix Major ดันนี้คือ Orb of Ice ครับผม ซึ่ง มันเอาไว้ craft rune ที่ craft ที่เจาะ rune นะครับ ที่เจาะ rune เนี่ย พูดตรงๆนะ ราคามันค่อนข้างจะโหดนะครับ เพราะว่า มันเป็นดันที่ลงวันละ5รอบนะครับ ลงได้สูงสุดวันละ5รอบ ซึ่ง มันใช้ ทั้งหมดเนี่ย10 เม็ดในการ craft นะครับ แล้วไม่ได้ใช้แค่หินไอซ์เราใช้ทั้งไฟนะครับ ใช้ทั้งลม ใช้ทั้งน้ำ แล้วก็ใช้ทั้งดินนะ ซึ่งต้องเอา4ธาตุมารวมกันนะครับผม ถึงจะ แลก อันเนี้ยได้1เม็ด นะครับ แล้วใช้ถึง10อันนะครับ ในการแลกเนาะ เดี๋ยวไอ้จะไปพาไปให้ดูนะ ซึ่งจะอยู่ที่โคอี้ครับผม มันอยู่ที่ แต้มศูนย์นั่นแหละนะ จะอยู่ที่แต้มศูนย์เลยนะครับ แต่ว่า ต้องปลดก่อนนะ ซึ่งแอดก็ยังไม่ได้ปลดนะครับ อยู่ตรง นี่ Rune Slot Extender นะครับผม จะเห็นได้ว่ามันจะเอาทั้งไฟ ลม ดิน แล้วก็น้ำนะครับ อย่างละ10เม็ดค่าปลดครับ 200M นะครับผมใช้กุญแจไม่ได้นะ อันนี้ใช้กุญแจไม่ได้นะครับผม ซึ่งทีนี้นะครับ วันนี้เราจะมาลงน้ำแข็งกัน นะ ใบดัน นะครับ ซื้อได้2ที่ 2ที่ที่ว่าเนี่ยมันอยู่ใน shop ทั้งหมดเลยนะ แต่ว่า ก็คือมากดตรงนี้นะครับ แล้วเลือกอันนี้ อันนี้ก็จะได้พวกไข่มาด้วยครับ มันก็จะเป็น quest ในดัน ของน้ำแข็งนั่นแหละนะ แล้วก็ทำ quest เสร็จก็จะได้ stone cone ประมาณนี้ แล้วก็ได้ถั่ว superior 1ชั่วโมงมา แล้วก็ได้ ใบดันครับผม หรือถ้าคุณไม่ซื้ออย่างนี้นะครับ คุณไปซื้ออย่างนี้ก็ได้ dungeon นะ อันนี้นะ แล้วก็ dungeon นะครับ ใบดันน้ำแข็งอยู่นี่นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งเดี๋ยวแอดจะลงแบบปลีกย่อยให้ดูก่อนก็คือแอดจะซื้อแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็ warp ไปที่ดันกันเลย ทีนี้เนี่ย dungeon เนี่ยที่ใช้ใบดันเนี่ยมันจะมี ลงได้2แบบก็คือลงพรีเมียมกับลง Elite นะครับ ซึ่งเราจะลง Elite นะ Orb of Ice เนี่ย ตกที่ Elite นะครับผม แต่ว่า Elite นะครับ สังเกตนะ Gemstone of Transcendence ครับ 25 เม็ดเพราะฉะนั้นเราจะต้องซื้อ Gemstone of Transcendence ครับผม หรือหินบูดันเนี่ย 25 เม็ด เดี๋ยวซื้อมา 25 เม็ด ครบละ ทีนี้เราก็จะลงได้นะครับผม ลงแบบพรีเมียมไม่ตกนะ วงเล็บอีกทีต้องเป็น Elite นะครับ โอเค ไปกันเลย เข้าดันมาปุ๊บ นะครับ เราก็จะเจอมอนคี เขาเรียกว่ามอนคีแล้วกันเพราะว่ามันไม่ได้ออกกล่องออกอะไรนะตีให้ตายไปเลยนะ โอเคหลังจากตีเสร็จคุยครั้งหนึ่ง ประตูก็จะเปิดครับผมทีนี้นะครับจะมีมอนตรงกลางนะเดี๋ยวพอเราคุยกับเสาตรงนี้ปุ๊บจะมีมอนตรงกลางเกิดครับ เคลียร์ให้หมดนะ โอเคหลังจากที่เราไปตีโดนตัวคีมันอะประตูมันจะเปิดครับผมพอประตูเปิดก็เข้าไปอีกฝั่งเลยครับเข้าไปฝั่งที่ประตูเปิดเลยไม่ต้องไปสนใจนะคือขอแค่เราหวดตัวคีโดนเนี่ย มันจะเสร็จไวมากนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันถ้าเราหวดตัวคีโดนน่ะเราจะสามารถคุยกับเสาได้ทันทีนะครับแต่ว่าซึ่งเราไม่รู้ไงว่าตัวไหนก็ตีไปให้มันเกือบหมดแล้วกันนะครับประมาณนั้น พอเราคุยกับเสาได้ปุ๊บกลับมาตรงกลางต่อครับเพื่อหามอนคีตัวใหม่นะ เพื่อหามอนคีตัวใหม่อีกครั้งหนึ่ง โอเคพอเราเจอมอนคีปุ๊บไปเลยครับตรงนี้นะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับเราจะทำซ้ำอย่างเงี้ย2รอบก็คือ รอบเมื่อกี้กับรอบนี้นะครับเดี๋ยวอีกรอบนึงจะเปลี่ยนไปแล้ว โอเคคุยได้ครับ ทีนี้พอคุย ครั้งนี้ปุ๊บนะครับจะเห็นว่ามอนไม่เกิดถูกไหมแต่ว่าประตูตรงนี้ตีได้ครับผม ก็ตีประตูตรงนี้ต่อไปเลยแล้วก็ จะเข้าไปอีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งจุดตรงนี้เนี่ยมันให้หาไอเทมครับผมซึ่งมันจะเป็นสร้อยนะอยู่ที่ monster ผู้หญิงตัวนี้เนี่ยผู้หญิงตัวนี้เนี่ย เราก็ทำการจัดการครับ โอเคเห็นไหมพอมอนตัวนี้ตายปุ๊บมันจะ drop สร้อยมานะครับ แล้วเอาสร้อยเนี่ยไปส่ง ทีนี้จบนะครับแล้วก็ประตูที่ปิดอยู่ เมื่อกี้นะครับก็จะเปิดออกแล้วก็บอสหนึ่งนะครับก็จะขึ้นมา ซึ่งแน่นอนว่าเราก็จัดการบอสหนึ่งให้เสร็จ โอเคตีกล่องให้เรียบร้อยนะครับ พอคุยเสร็จปุ๊บนะครับ คุณจะสังเกตว่ามันจะมีพวก มอนโตใสๆนะครับเกิดออกมาเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งวิธีการเรียกบอสทายเนี่ย คือคุณจะต้องตีให้โดนมอนคีครับผมก็คือตีมอนตัวใสๆพวกนี้ ตีให้โดนมอนคีนะครับตีให้โดนนะ ถ้าตายปุ๊บมันจะมีข้อความขึ้นครับตรงแถบข้อความตรงเนี้ยว่า บอสมันกำลังจะมาอะไรประมาณนี้ มันโกรธเราอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนั้นนะครับ เราก็หาให้เจอซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็แอดเคลียร์เกือบหมดนะ โอเคนะครับ เห็นไหมข้อความขึ้นแล้วนะ ตียันโอ้โหเกือบตัวสุดท้ายอ่ะกว่าจะไปเจอนะครับ เนี่ยทีนี้บอสมันจะขึ้นตรงกลางครับผมเนี่ยบอสจะขึ้นตรงกลางแล้วก็ full damage ไปเลยครับตรงนี้ โอเคจบ นะครับแล้วก็ตีกล่อง เห็นไหม drop มาแล้วนะครับ มัน drop ไม่ยากนะเอาจริงๆอ่ะแต่ว่า วันหนึ่งอ่ะมันลงได้แค่5รอบไงก็เลยแบบอีกอย่างหนึ่งคนไม่ค่อยลงด้วยนะครับก็เลยแพงนะ ทีนี้เราก็วิ่งกลับมาจุดเดิมที่เราเข้าด่านมาครับคุยกับอันนี้ คุยอีกครั้งหนึ่ง จบนะครับ ดันมีแค่นี้เลยเสียเวลากับการวนไปวนมานี่แหละนะครับตอนนี้นะครับ CabalMobile เนี่ยสามารถเติม Forge Gem นะครับหรือว่าเพชรของเราเนี่ยผ่าน Shopee Pay ได้แล้วนะครับ โดยการที่เราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์เติมเงินของ Cabal นะครับผม เลือก mobile game นะครับเลือกที่ CabalMobile นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยให้คุณใส่ UID ครับผมเข้าไปปุ๊บเนาะUID เนี่ยคุณจะสามารถดูได้จาก ในเกมเลยนะครับตรงตั้งค่านะครับผม ส่วนถ้าใครล็อกอินกับ Facebook ก็คือใส่ Facebook ไปได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะ ซึ่งทีนี้นะครับต่อไปเราก็จะมาเลือกที่ Shopee Pay นะครับผมตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีราคาให้เลือกนะตั้งแต่150 บาทครับผม300 500 แล้วก็ 1,000 นะครับ ก็เลือกไปสักหนึ่งราคาครับกดเข้าไปปุ๊บนะทีนี้เขาก็จะถามครับแล้วก็เรากดยอมรับนะครับแล้วก็ยืนยันอย่างนี้เลยนะครับ ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะสร้างขึ้นมาเป็นบาร์โค้ด ครับผมก็ให้เราสแกน QR code ไป ให้เราสแกน QR code ไปหรือใครมีแอป Shopee ก็สแกนไปแล้วก็ทำการจ่ายเงินครับผมทีนี้เราก็จะได้ Forge Gem เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะว่า อย่าลืมนะครับว่ามันมีเวลาบอกนะครับว่า QR code เนี่ยมันจะหมดอายุเมื่อไหร่นะครับผมประมาณนี้นะ กับสำหรับการเติมเงินรูปแบบใหม่ของ CabalMobile ครับผม โอเคครับก็ดันโหมด Elite นะมันจะลงเหมือนกันหมดเลยครับตั้งแต่ Elite ลงไปถึง Easy อ่ะมันจะลงแบบนี้หมดเลยนะครับผมก็คือ ถ้าคุณมาดูดันนี้ก็คือแอดก็ สามารถแบบเป็นไกด์ให้ดูได้หมดเลยตั้งแต่ Easy ยัน Elite นะครับนะประมาณนั้น ส่วน Awake นี่ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่ง Awake ทำไว้แล้วนะครับผม ก็ไปดูตรงนั้นได้ถ้าใครอยากลงดัน Awake นะครับ ก็เป็นดันที่น่าฟาร์มอีกหนึ่งดันนะครับส่วนถ้า ถามว่าขายได้เท่าไหร่นะครับ เม็ดหนึ่งเนี่ยตกอยู่ที่ 15M ครับผม เม็ดหนึ่งตกที่ 15M สมมุติว่าคุณจะซื้อครับนะครับ คุณจะซื้อมาครับเป็นที่เจาะรูนเนี่ย แค่หินน้ำแข็งเนี่ย คุณก็ปาไปแล้ว นะครับ 150M แค่หินน้ำแข็งนะ แค่หินน้ำแข็งเนี่ยคุณปาไปแล้ว 150M ยังไม่รวมหินธาตุอื่นนะครับผม ประมาณนี้ นะประมาณนี้เลยนะครับกับ ดันน้ำแข็งอีลิทนะครับเป็นดันที่แนะนำมาลงทุกวันนะครับสำหรับคนที่แบบ ต้องการจะดัน อันเนี้ยหรือว่า จะทำที่เจาะรูนขายก็เป็นอีกทางเลือกไม่รู้จะลงดันอะไรนะดันนี้มันก็แบบลงได้รายวันนะครับวันหนึ่ง5รอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับแนะนำมาลงดันพวกนี้ก็ดีนะครับผม นี่ก็ขอฝากร้านหน่อยแล้วกันนะครับผม ร้านนะครับรับตีบวกไอเทมนะครับบวก15ตั้งแต่ขั้นซิกจนไปถึงขั้น พาลาเดียม นะครับผม คือราคาก็ตามนี้เลยส่วนถ้าใครมองไม่เห็นมองไม่ชัดยังไงก็ ทักแชทมาหลังไมค์ครับเดี๋ยวส่งรูปให้นะครับผม ราคาเท่าเดิมตลอดนะครับต่อให้คุณเอาบวก14มานะแล้วให้แอดกดขึ้นบวก15นะครับ ราคามันก็เท่าเดิมนะครับผมเพราะว่าการตีบวกของมันต้องมีแตกนะ การตีบวกของมันต้องมีแตกอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือเป็นราคาที่ไม่ว่าคุณจะมาบวกเท่าไหร่นะครับ มันก็จะราคาเท่าเดิมตลอดนะครับหรือถ้าว่าคิดว่าเอ้ยผมบวก10แล้ว อีกนิดนึงผมก็บวก15แล้วก็ลองกดดูเองแล้วกันนะครับผม ถือว่าเข้าใจกันนะครับ แล้วก็ อีกร้านหนึ่ง นะครับก็คือเป็นร้านรับทำตัวละครนะครับผม รับตั้งแต่ทำเลเวลเลยนะครับจนไปถึงยันทำของเลยนะครับ สนใจแบบไหนก็ว่ามานะครับส่วน ร้านรับทำตัวละครเนี่ยไปดูรีวิวได้นะครับ ในช่องของแอดมีนะครับรีวิวตัวลูกค้าไว้นะครับ ก็ประมาณนั้นแหละนะครับโอเคครับนะ ฝากช่องเซฮายเมรีด้วยครับผม นั่นเป็นช่องของแฟนนั่นเองนะซึ่งตัวหลักจะเป็น GL นะครับผม โอเคครับนะวันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายครับทุกคน